ลูก3นะคะ น้ำหนักลงมา 10 กว่ากิโลแล้วนะคะก้าวเข้าสู่ปีที่ 5 แล้วนะคะทำไมถึงขายดีรู้ไหมคะก็ หลายๆ คนคงเคยเห็นกาแฟปนันชิตาคอฟฟี่แล้วใช่ไหมคะ เพราะกาแฟตัวนี้นะคะ ขายดีมาเกือบ 5 ปีซ้อนแล้วนะคะ ปีนี้นะคะก้าวเข้าสู่ปีที่ 5 แล้วนะคะ ของกาแฟปนันชิตาคอฟฟี่นะคะทำไมถึงขายดีรู้ไหมคะ ก็เพราะว่ากาแฟตัวนี้รสชาติโดดเด่นคืออร่อยมากเป็น signature ของแบรนด์ปนันชิตาที่ไม่ซ้ำใครเลยนะคะ และที่สำคัญมีสารสกัดเด่นๆหลายตัวที่ทำให้เราควบคุมน้ำหนักด้วยค่ะ ตัวหน่อยเองเนี่ยดูเหมือนจะอ้วนอยู่นะคะ แต่ลูก3นะคะ น้ำหนักลงมา 10 กว่ากิโลแล้วนะคะ ตัวนี้สารสกัดเด่นของมันเลยก็คือ ส้มสายพันธุ์โมโรค่ะ ส้มโมโรตัวนี้นะคะ ผลการวิจัยออกมาว่าจะช่วยในการลดไขมันสะสม ลดไขมันหน้าท้อง และก็ทำให้น้ำหนักตัวลดลงนะคะ แล้วก็มีตัวสาหร่ายเคลนะคะ ตัวนี้ก็จะไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของส้มสายพันธุ์โมโรนะคะ ที่ไปช่วยเผาผลาญไขมันช่วยลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนนะคะ ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยนะคะ แล้วก็มี EGCG จากชาเขียวค่ะ ตัวนี้นะคะ ช่วยเราเพิ่มพลังงานทำให้เราสดชื่น กระปรี้กระเปร่านะคะ แล้วก็ช่วยเผาผลาญไขมันด้วยนะคะ แล้วก็มีอินูลินจาก chicory root นะคะ ตัวนี้นะคะมีเส้นใยอาหารนะคะ ที่หลายคนบอกว่า เฮ้ยทำไมปนันชิตาคอฟฟี่เนี่ย อิ่มนาน 6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง ก็เพราะว่าเรามีอินูลินจาก chicory root ตัวนี้นะคะทำให้เราอิ่มนานนะคะ แล้วก็ทำให้เราขับสารพิษช่วยปรับสมดุลด้วยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าสารสกัด 20 กว่าชนิดนะคะ มีคุณประโยชน์คับซองเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ช่วยดูแลสุขภาพและรูปร่างของเรานะคะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ กาแฟปนันชิตาคอฟฟี่ออกมาเกือบ 5 ปีเนี่ย สร้างรายได้ให้คนทั่วประเทศเลย บางคนลืมตาอ้าปากได้มีอาชีพที่มั่นคงร่ำรวยไปกับปนันชิตาคอฟฟี่กันเยอะมากๆ ตอนนี้เราบอกเลยว่า กินก็สวยขายก็รวยที่แท้จริงเลยนะคะ ใครสนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ติดต่อตัวแทนจำหน่ายของเราได้ทั้งแบรนด์เลยนะคะ ขายไม่เป็นไม่ต้องกลัวค่ะ เรามีทีมงานมืออาชีพ มีโค้ชมืออาชีพที่จะช่วยคุณก้าวแรกยันก้าวรวยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขอแค่มีใจมุ่งมั่นอยากรวยก้าวเข้ามาในแบรนด์เรานะคะ เรามีเครื่องมือให้ครบทุกอย่างเลยค่ะ